น้องหมวยมาพ่อจะกล่อมน้องนอนเปนะคะ นอนเปกัน เป นอนไหมนอนเปนะ นอนเป สุดเกียดเลย นอนเปเว้ย โอ้ยกล่อมนอนนะครับ โอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียงโอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียง โอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียง โอ้ โอ้กระยุกกระยิกกระยุกกระยิกกระยุกกระยิกน้ำพริกปลาทู นอนนั่นหนู ไว้นอนนะคะ อีกกิกกะกิกกะกิกกะกิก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 อีคิวซัง กล่อมนอนทุกอย่างเลยเพลง อ่ะโดเรมอนไหม โดเรมอนไหมอีตาอีตาอีเอตาจูดะคือดะเคเดดะคือเดดะคือเดคือ กล่อมน้องนอนเว้ย มีหนมกินด้วยเว้ย มีทาโร่กินไม่มีใครแย่งกินเลย โอ้ดีเว้ย อร่อยจังเลย ไม่กินคนเดียวมันอร่อยอย่างนี้ว่าทาโร่ ยังไม่มีใครแย่งกินเนี่ยมันโคตรอร่อยเลย อร่อยจริงๆโว้ย อร่อยจริงๆ กินคนเดียวไม่มีใครแย่งกินมันโคตรมีความสุขเลยเว้ย ทำไมมีความสุขเลยวะ กินทาโร่แบบสบายใจไม่มีใครแย่งกิน มีใครแย่งกินมันก็คงจะดีกว่านี้เนาะ ไม่มีใครแย่งกินไว้โอ้ยเมื่อยมือเว้ย โอ้ยเมื่อยมือ บิดขี้เกียจตั้งนิดนึงโอ้ยบิดขี้เกียจว่ะ อร่อยจัง โอ้ยทำไมเหมือนเมื่อยมืออย่างนี้เนาะ เมื่อยมือจังเลย มีความสุขจัง นั่งชิวๆสบายๆใครก็นอนก็นอนไปไม่มาแย่งกิน ความสุขจริงๆ โอ้ย ข้อมือเคล็ดเว้ยสะบัดมือหน่อย สะบัดมือหน่อยโอ้ยข้อมือเคล็ดเว้ย โอ้ เมื่อยจังเลยโอ้ยเมื่อยจัง เมื่อยจังเลยโอ้ยเมื่อยเว้ย อ้าวน้องหมวยนี่หว่าน้องหมวยดูอยู่คะกินไหมอยากกินไหมอยากกินไหมคะอยากกินไหมคะโอ้ยอยากกินไหมคะอยากกินไหมคะอยากกินก็มาดิคะมาดิคะ มาดิคะอยากกินก็มา อยากกินก็มา เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว เอาไปแล้วเว้ย มีคนแย่งกินแล้วเว้ย มีความสุขจังว่ามีคนแย่งกินอ่ะ ยังกินไหม คนยังกินไหม คนยังกินไหม กินแล้ว เอาเร็วเฮ้ยไหม เอามาเร็ว มา เรียบมา เรียบมา เร็ว มาเรียบมา เร็ว เอาเร็ว มา เอา งำงำเร็ว งำงำเร็วงำงำเร็วโอ้ยดึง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  อร่อยจริงๆเว้ย อร่อยจริงๆเลยเว้ย อร่อยจริงๆเลยเว้ย งำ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  งำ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  อร่อยจริงๆเลยเว้ย มาเร็ว เดี๋ยวมา เร็ว โลกมันตกไปแล้วนะในน้ำอ้าวตก แล้วนะในน้ำอ้าวตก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 จนได้ตกจนได้โอ้ย โอ้ยน่าสงสารจังเลยหมากินน้ำตกน้ำเว้ย โอ้ย เดี๋ยวก็ตกแล้ว หมากินทาโร่ตกน้ำหมากินทาโร่ตกน้ำเว้ย น่าสงสารจังเลยเว้ยดูบัวว่าขาดเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นบัวเพราะขาดไหม โอ้ยน้องหมวยเอ้ย น่าสงสารไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ สั่นเลยเว้ย สั่นเลยเว้ย โอ้ยน้องสารหมาตกน้ำ เปียกเป็นหมาตกน้ำเลยเหรอคะ ตกน้ำเหรอครับ ตกน้ำเหรอครับบัวพ่อพังหมดเห็นไหมน่ะเห็นไหมบัวพ่อพัง อ่ะอีกครั้ง พอละไปกินเยอะไม่ดี หมากินเยอะไม่ดีหรอกนะไป อาบน้ำ ไปอาบน้ำโอ้ยหมอมแมมมือน่าสงสารเว้ย น่าสงสารเว้ยน่าสงสารหมาตกน้ำเว้ย เข้าบ้านอาบน้ำนอน